สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับอสุภกรรมฐาน หนึ่งในแนวทางปฏิบัติที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติคลายความยึดติดในร่างกายและความงามภายนอก คำว่าอสุภกรรมฐานมาจากคำว่าอสุภะที่แปลว่าไม่งาม และกรรมฐานที่หมายถึงการตั้งอารมณ์ รวมกันก็คือการเพ่งพิจารณาสิ่งไม่งามเป็นอารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งซากศพในสภาพต่างๆ ซึ่งพระพุทธศาสนาเถรวาทกล่าวไว้ว่ามีอยู่ถึง 10 แบบ หรือที่เรียกว่าอสุภะ 10 ตั้งแต่ศพที่พองอืด ศพที่เขียวคล้ำ ศพที่มีน้ำเหลืองไหลออก ศพที่ถูกสัตว์กัดกิน ไปจนถึงเหลือเพียงโครงกระดูก การปฏิบัติผู้ภาวนาจะเลือกอสุภะอย่างใดอย่างหนึ่งที่ตนเองเห็นได้ง่าย แล้วเพ่งพิจารณาให้เห็นถึงความไม่งาม ความสกปรก และความไม่จีรังของร่างกาย ขณะเดียวกันก็บริกรรมกำกับเช่น อุทุมาตกัง ปฏิกุลัง แปลว่าซากศพที่พองอืด น่าเกลียด เพื่อทำให้จิตจดจ่ออยู่กับอารมณ์นั้น อสุภกรรมฐานเหมาะกับผู้ที่มีราคะจริต คือผู้ที่มักหลงใหลในความสวยงามทางกาย เมื่อเจริญกรรมฐานนี้จะช่วยให้คลายกำหนัดในกาม ลดความหลงติดในรูปโฉม และเห็นตามความจริงว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยของไม่สะอาด และในที่สุดก็ต้องแตกสลายไป ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติคือ จิตใจสงบ ฟุ้งซ่านน้อยลง เห็นความจริงของสังขารว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน นอกจากนี้ยังเป็นบาทฐานสู่การเข้าสมาธิขั้นสูง และสามารถพัฒนาไปสู่วิปัสสนาญาณเพื่อบรรลุนิพพานได้ ในพระไตรปิฎกเองก็มีการกล่าวถึงอานุภาพของกรรมฐานนี้ เช่น กรณีพระภิกษุหมู่ใหญ่ในเมืองเวสาลี ซึ่งเมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงอสุภกถา พระภิกษุเหล่านั้นถึงกับเกิดความเบื่อหน่ายในกายอย่างรุนแรง แสดงให้เห็นว่าอสุภกรรมฐานเป็นแนวทางที่มีพลังอย่างยิ่งในการดับความกำหนัดยินดี ดังนั้น อสุภกรรมฐานจึงเป็นการพิจารณาร่างกายในแง่มุมที่ไม่งาม เพื่อคลายความยึดติด ปล่อยวาง และพัฒนาจิตให้สูงขึ้นตามรอยพระพุทธองค์ครับ